ชื่อประพันธ์ นภาวงศ์ดีนะครับ ก็เป็นภูมิสถาปนิกครับบริษัทฉมานะครับ แล้วก็ ตั้งบริษัทมาได้ประมาณ 9 ปีแล้วครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ทำงานอยู่ผมเคยทำงานอยู่ที่สิงคโปร์มาประมาณ 7 ปี ก็ทำงานในสายวิชาชีพนะครับ ก็คือเป็น Landscape Architect ภูมิสถาปนิกตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็มีอยู่ มาถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอยากกลับมาเปิด ออฟฟิศที่เมืองไทย เพราะคิดว่าเราก็น่าจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเราได้จากด้วยความรู้แล้วก็สิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้มาครับ ความจริงตอนเรียนตั้งแต่ม.ปลายหรืออะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าจะไปแนวออกแบบ เพราะว่าในความจริงที่โรงเรียนเราจบจากเซนต์คาเบรียลเนี่ยที่นั่นก็จะส่วนมากจะไม่ค่อยมาทางนี้กันเท่าไหร่ เพราะว่าก็จะเน้นไปทาง ถ้าคนเรียนเก่งหน่อยก็อาจจะวิศวะกับหมออะไรเงี้ยก็ ถ้าความจริงตอนเด็กไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าวิชาชีพออกแบบมันคืออะไร แต่ก็ใกล้เคียงที่สุดที่สนใจก็คือสถาปัตยกรรมนี่แหละครับ ก็เลยเลือกมาทางนี้ ก็ความจริง เราภูมิสถาปนิกเนี่ยเราจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับบริบทแวดล้อมค่อนข้างเยอะ คือในการทำงานชิ้นงานหนึ่งๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการอยู่ดีๆเอาไอเดียมาจากไหนไม่รู้ไปยัดใส่พื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ คือ เรามันเกิดจากการคิดวิเคราะห์ บริบทแวดล้อมนั้นๆของแต่ละไซต์แต่ละโจทย์ที่เราได้มาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับ การคิดวิเคราะห์ตรงนี้ คือผมเชื่ออย่างมากว่าตัวงานสถาปัตยกรรมหรืองานออกแบบเองเนี่ยมันมีผลต่อพฤติกรรมของคนต่อความคิดของคนที่เข้ามาใช้งานใน พื้นที่ที่เราออกแบบนั้นไว้อย่างมากจริงๆนะครับ อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ อย่างถ้าเรามองภาพวัดที่แบบมีแต่ลานจอดรถอยู่ในวัดอย่างเงี้ย กับวัดที่มีต้นไม้ขึ้นมาเป็นป่ารอบๆวัดอย่างเงี้ย ก็ความจริงภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นการมองพื้นที่ระหว่าง อาคารทั้งหมดนะครับ ความเชื่อมโยงของอาคารหนึ่งไปสู่อาคารหนึ่ง ความสำคัญของพื้นที่ระหว่างอาคารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กว้างมาก แล้วมันแทบจะเป็นอะไรก็ได้เลย ในแง่คำตอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สนุกในวิชาชีพเราคือเรากำลังค้นหาคำตอบใหม่ๆ ให้กับสังคม ให้กับพื้นที่ว่างในเมือง ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็อย่างเช่นตอนนี้กรุงเทพเราอาจจะเห็นว่าเรามีคาเฟ่น่ารักตรงโน้นตรงนี้มีตึกสวยๆตรงโน้นตรงนี้ แต่พื้นที่ระหว่างนั้นล่ะตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เรา กระโดดกระโจนเข้าไปในรถวิ่งเข้าไปในรถใช่ไหมแล้วก็วิ่งไปสู่ที่หนึ่งสู่ที่หนึ่ง แล้วก็ไป enjoy พื้นที่สวยๆสักประมาณ หนึ่งไร่หรืออะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วพื้นที่ระหว่างนั้นน่ะอาคารหรือว่าพื้นที่ระหว่างพื้นที่สวยๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ต้องการการออกแบบเหมือนกัน ลองคิดดูเลยถ้าเราอยู่ในเมืองที่แบบมีต้นไม้ที่ร่มรื่น เราสามารถเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้ง่ายจริงๆ มันจะเป็น สุนทรีของในระดับเมืองที่ทุกคนก็ใฝ่ฝันนะครับมันไม่แล้ววิชาชีพเราก็คือดูตรงจุดนั้นทั้งหมดครับ โปรเจกต์ล่าสุดที่ทำกับทาง TCDC เองนะครับก็คือ Co-Create เจริญกรุงนะครับก็เป็นงานที่ในระดับเรียกว่าผังเมืองเพราะว่าเรา เข้าไป สร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับคนในพื้นที่ พยายามจะพลิกฟื้นย่านให้กลายมาเป็นย่านครีเอทีฟ เราก็เลยทำ mock up ก็คือการสร้างจริงขึ้นมาละสเกล1:1ก็คือเหมือนสร้างจริงขึ้นมาแต่ว่าก็ในพื้นที่จำกัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ TCDC เองก็จัดอีเวนต์ อะไรต่างๆเชิญคนมาลองใช้พื้นที่กันจริงๆคนที่แบบอยู่ในพื้นที่จริงๆเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นอยู่ดีหน้าไปรษณีย์กลางมีต้นไม้ เขาก็เด็กพาลูกเลยมาวิ่งเล่นตอนเย็นๆอะไรเงี้ย คนมันไปเปรียบเทียบได้ว่า ระหว่างที่ไปรษณีย์กลางที่เป็นลานโล่งร้อนๆกับไปรษณีย์กลางที่มีต้นไม้แล้วมีร้อนมี เนินอะไรเงี้ยเป็นเนินหญ้าอะไรเงี้ยที่วิ่งเล่นเนี่ยมันต่างกันนะมันดูเวลคัมกว่านะ อะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่าก็ สนุกดีอันนี้ ผมว่าในอนาคตเนี่ย เมืองมันก็จะขยายตัวมากขึ้นคนก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองกันมากขึ้นนะครับ มันถึงเวลาที่เราจะต้องคิดกันจริงๆจังๆแล้วว่าเราจะทำยังไงเนี่ยให้การออกแบบเมืองเนี่ยมันยังสามารถเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วก็สามารถสร้างบรรยากาศของเมืองให้มันน่าอยู่จริงๆอ่ะให้คนเข้ามาอยู่แล้วรู้สึกว่า มันยังมีความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมชาติของคนอยู่ครับ